พาจอนสูตรทงแนในตอนที่ เจ็ด ของซีรีส์เชฟยอนจียองต้องการหม้อแรงดันสูงและได้ยินมาว่ามีเพียงคนเดียวที่ทำได้ ชื่อของเขาคือจางชุนแซงหลานชายของจางยองชิลยอดนักประดิษฐ์ยุคโชซอนโดยจางยองชิลเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์ในรัชสมัยของพระเจ้าเซจงมหาราชเขาเป็นผู้ที่ประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเช่นเครื่องพิมพ์เหล็กกาบินจานาฬิกาน้ำจากยองรูนาฬิกาแดดเรือนแรกของเกาหลีอังบูอิลกูมาตรวัดปริมาณน้ำฝนชึกอูกีและมาตรวัดปริมาณน้ำเครื่องแรกของโลกที่เรียกว่าซูเพียวกลับมาที่เรื่องของรุ่นหลานจางชุนแซงเขานั้นปฏิเสธเชฟยอนจียองและบอกให้ไปหาวิธีทำหม้อแรงดันเองแต่เชฟจียองได้โน้มน้าวใจของจางชุนแซงโดยการแนะนำวิธีการกินขนมข้าวพองโรยด้วยผงพริกแดงโคชูและน้ำตาลรวมถึงได้ทำอาหารจากบ้านเกิดของจางชุนแซงที่ทงแนท่าเรือปูซานซึ่งเกาหลีจะมีเมนูอาหารแป้งทอดไส้ต้นหอมเกาหลีหรือที่เรียกว่าพาจอนอาหารเกาหลีประเภทชอนหรือก็คือแพนเค้กที่มีต้นหอมเป็นส่วนผสมหลักโดยคำว่าพานั้นแปลว่าต้นหอมพาจอนสูตรทงแนมีต้นกำเนิดมาจากทะเลและต้นหอมเนื่องจากว่าปูซานนั้นอยู่ทางตอนใต้ของเกาหลีมีภูมิประเทศติดทะเลอย่างไรก็ตามในซีรีส์เรื่องนี้นั้นการจะไปหาอาหารทะเลเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเชฟยอนจียองจึงได้ทำแป้งเหนียวข้นแบบแพนเค้กโดยเลือกใช้ส่วนผสมหลักคือแป้งพาจอนไข่และต้นหอมนี่คือหนึ่งในเมนูที่หลายคนคุ้นเคยเพราะชาวเกาหลีมักจะกินพาจอนในวันที่ฝนตกพร้อมกินแกล้มกับเหล้ามักเกาหลีเรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมเกาหลีที่มักจะกินอันจูซึ่งหมายถึงอาหารที่กินกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำหรับสูตรทำทงแนพาจอนคือการผสมแป้งเกลือและน้ำเข้าด้วยกันเพื่อทำแป้งพาจอนเกาหลีวางต้นหอมซอยลงในกระทะจากนั้นจึงเทส่วนผสมของแป้งแพนเค้กลงไปตอกไข่ที่ตีแล้วลงกระทะทอดทั้งสองด้านจนเหลืองทองไฮไลท์เด็ดก็คือถ้าใส่อาหารทะเลลงไปในพาจอนจะยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นไปอีกนี่คือสูตรสำเร็จของทงแนพาจอนซึ่งถ้ากินกับมักกะลีแล้วจะฟินมากๆ